เรียนเชิญสองคนประเคนพระหนึ่งรูปนะครับ รูปที่หนึ่งเรียนเชิญคุณเด่นชัยสายสุพรรณและคุณดำรงวงทองเรียนเชิญครับ พระสงฆ์รูปที่สองเรียนเชิญคุณมนสิทธิ์คำสร้อยและคุณรักรุ่งโรจน์ พระสงฆ์รูปที่สามเรียนเชิญคุณวิทย์ธนวัฒน์และคุณเบียร์สุปรีดา พระสงฆ์รูปที่สี่เรียนเชิญคุณดาวมยุรีและคุณนุจรีศรีราชา และพระสงฆ์รูปที่ห้าเรียนเชิญคุณเพ็ญนภามุกดามาศและคุณทานทิพย์ถาวรสิริ นี่เป็นการประเคนไทยธรรมอีกสักครู่หนึ่งจะเป็นการทอดผ้าโดยผู้ใหญ่สี่ท่านนะครับ ครับเมื่อพร้อมแล้ว จับพานไทยธรรมยกประเคนพระสงฆ์นะครับ พวกเราก็สาธุนะหนึ่งสองสามสาธุ ขออนุโมทนาขอบพระคุณครับ แม่ผ่องท่านก็นั่งมองอยู่นอนมองอยู่นะแล้วก็ก้มมองอยู่ ก้มมองจากข้างบน จ้องมองจากภาพแล้วก็นอนมองจากสวรรค์นะครับ
กัตมโนสลังนหิรุน วาโสโก วายา
เชิญทุกท่านกราบพระครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ